สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกนะคะ ของมือวันที่อ่ายี่สิบเก้านะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ชีปะขาวค่ะ พี่น้องค่ะเมื่อนี้ปูเน้นให้เม็ดเดียว ปูแล้วไปกองสลากมาแล้วว่าสันพ่อแม่พี่น้องคะเอาเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะคะ มาฟังในคลิปด้วยค่ะพี่น้องเริ่มมาติดตามรับชมรับฟังอ่าคลิปนี้ พร้อมๆกันนะคะ
อัน
จ้าปูสวัสดีนะคะ
ค่ะ เลขบนกะเลขสามโตเก้าหนึ่งสี่ตรงๆเด้อปู่ไปเบิ่งมาแล้ว
โอ้ค่ะเก้าหนึ่งสี่สวัสดีค่ะปู
เก้าหนึ่งสี่อ่าตัวกันมันหกหนึ่งสี่ค่ะ
ค่ะ
อ่ากายส่องเบิ่งแล้วรวยเนาะตัดให้ปู่เนี่ยค่ะอืม
ค่ะได้ได้ค่ะปูคะ
ตัด บานนั้นเลขล่างนะสามศูนย์ค่ะ
เลขล่างนี่สามศูนย์นะคะปู
สามศูนย์กับห้าแปดมีซ้ำนี่แหละค่ะ
โอ้อันนี้ปูแล้วไปกองสลากมาแล้วติครับปู
อืม ไปมาแล้วเพิ่นเห็นเก้าหนึ่งสี่ให้ไปหาเอาไปลอตเตอรี่ปู่ไปหาบ่ได้แม่มื้อนี้
โอ้ค่ะ
อืมไปหาบ่ได้แม่เก้าหนึ่งสี่ไปหาเลขท้ายมันหาแต่เมื่อวานหามาสามมื้อละ
โอ้ค่ะค่ะปู
อืม เลขท้ายมันน่ะมันจะออกเก้าหนึ่งสี่ว่าซั่นงวดนี้ว่าซั่นเพิ่นไปเบิ่งมา
อืม ค่ะปู
อืม กะ อันสาย เอฟ ซี ส่องเบิ่งแล้วรวยเนาะผู้ใดถูกก็ให้มีน้ำแดงผลไม้ถวายให้เศียรปู่ขาวเพิ่นเนาะ
จ้า
อืมถูกน้อยถูกหลายแล้วแต่ปัจจัยหั้นนะ
ค่ะปูค่ะ
แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิมีน้ำใจเนาะอืม
ค่ะ
ไปหาใบลอตเตอรี่สองมื้อแล้วบ่ได้อันเก้าหนึ่งสี่ตรงๆนี่นะ
นู
อ่า
จ้าปู
ไปหามานั่นล่ะ อันตัดเอาให้แน่นะคะให้อันส่องเบิ่งแล้วรวยตัดให้ปู่แน่เด้อ
ได้ค่ะปูคะ
แต่ถ้า เอฟ ซี เขาเจ้าบ่ตัดหั้นนะ
จ้าปูคะได้ค่ะ
ว่าถ้าเขาตัวนี้ไว้อันเก้าหนึ่งสี่ตรงๆเนี่ยบ้านปู่ก็สิถูกเบิดหมู่บ้านนี่แหล้ว
ค่ะปู
อันที่ว่าอิหยังก่อนเครื่องบินลงมากลางหมู่บ้านนั่นแหม
ค่ะ
อันอัน อันอิหยังก่อนในหมู่บ้านบัดอันอิหยังก่อนมันบัดเป็นอันหนึ่งหกสามอะนะมันก็เข้าอยู่ได้หกสามหนึ่งหกสาม
อืม
เครื่องบิน เอฟ สิบหกมันตกลงนั่นแหม
โอ้เอาหนึ่งหกสามมันมันเป็นอันใดนะคะที่ปู
ว่า
ฝัน
อันมันมัน บ้านนั้นอันอิหยังว่าหมู่ในหมู่บ้านมันเป็นทับสามอะนะหกสามอะนะอืม
ค่ะ อืมค่ะปู
อันน่ะ มันก็เข้าอยู่ได้ล่ะเลขนะเออ
ค่ะ
อันน่ะที่ว่าฝันว่าเครื่องบินมันตกในหมู่บ้านน่ะนะอืม
ค่ะ
อันก็กับอันบัดส่องเบิ่งแล้วรวยมาถามแล้วเขาเจ้าก็มาปรึกษากับเขาเจ้า อันเว้ากันอยู่เขาเจ้าก็ไปตัดเอาก็ได้อยู่ได้ล่ะ อืม
อืมค่ะปู่
อืมว่ามันมันทับสามมันนะหก
ค่ะ
หกแล้วก็มาทับสามเขาเจ้าก็เลยว่ามันเป็นหกสามสามหกนะเครื่องบินตกลงกลางหมู่บ้าน
อืม
อันนี้ปู่ไปเบิ่งมาตั้งแต่มื้อเลขออกแล้วชัดเจนอยู่เก้าหนึ่งสี่ตรงๆเลย
โอ้ได้เลยค่ะปู่คะ
ปู่ไปหาใบลอตเตอรี่มาว่านกับมื้อนี่บ่ได้แหมอืม
ค่ะ
อันก็เลยอั่นฝากกับช่องเบิ่งแล้วรวยเนาะให้สาย เอฟ ซี ค่ะ ตัดให้เพิ่นแหน่ค่ะ
ได้เลยค่ะปู่คะ
อืม อ่า ปู่ก็มีให้ส่ำนี้เด้อขออวยพรให้อ่า
ค่ะ
อัน เอฟ ซี ช่องเบิ่งแล้วรวยให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเฮงๆปังๆเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ชีปะขาวค่ะพี่น้องคะปู่เล่าว่าเล่าไปอันกองสลากมาแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะไปกองสลากนะคะเห็นชัดเจนมากๆก็คือเก้าหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องคะเก้าหนึ่งสี่นะคะเน้นเลยนะคะพี่น้องคะแล้วตัวร่องไว้ก็คือหกหนึ่งสี่นะคะพี่น้องคะหกหนึ่งสี่ตัดเป็นสองตัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งสี่เก้าสี่หกหนึ่งหกสี่นะคะส่วนล่างเนี่ยสามศูนย์กับห้าแปดนะคะพี่น้องคะสามศูนย์แล้วก็ห้าแปดนะคะพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะพร้อมพี่น้องคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะตั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ชีปะขาวค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาว่างหนึ่งหันนะคะแอดก็ได้รับข้อความนะคะอ่าเพิ่นนั่นเพิ่นให้เตือนเตือนระวังพายุว่าซั่นพ่อพี่น้องคะเตือนพายุสิมาเนาะพี่น้องก็สิมีนี่ล่ะทั้งภาคอีสานนี่ล่ะค่ะพ่อพี่น้องคะทั้งอุดรทั้งนี่ล่ะพี่น้องอุดรหนองคายบึงกาฬทั้งภาคอีสานเฮานี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเตือนเพราะรู้ว่าพ่อพี่น้องได้รับ ได้รับข้อความเตือนหรือเปล่านะคะพี่น้องคะแต่ว่าแอดได้รับทั้งสองเครื่องเลยเพิ่นส่งเข้ามาให้นะคะเตือนพายุเข้าว่าสั่นพ่อพี่น้องอืม เอาพี่น้องแนวทางมื้อนี้ของปู่ชีปะขาวมีเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่ในสุดนี้หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อหยิบจับรัฐบาลเอาไว้นำหาเทียอ่างวดนี้มีโชคนะคะพี่น้องคะหาเทียมีโชคไปนำกันนะคะสำหรับแนวทางของปู่ชีปะขาวนะคะพี่น้องคะพอพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่องติดตามแนวทางของผู้ใดนะคะแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะอ่ารัฐบาลนี่ประกาศวันจันทร์แม่นบ่พี่น้องอืมวันจันทร์อีก สามสี่ มื้อที่พี่น้องอืมใกล้เข้ามาแล้วเนาะโอ้ยสิบห้ามื้อสิบหกมื้อนี่จะเป็นเร็วขนาดอ่าเผลอแป๊บเดียวก็สิขึ้นเดือนกันยายนแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะโอ้ยแก่ไปอีกแล้วพี่น้องอีกบ่จักเดือนก็สิเป็นปีใหม่ซะนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้เวลาผ่านไปเร็วมากๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอืมเฒ่าไปอีกปีนึงแล้วพ่อแม่พี่น้องคะ ใกล้สิได้เงินอัน ใกล้สิได้เงินเดือนแล้วตัวเบิ่งแล้วรวยก็ได้ <laughs> ใกล้ได้เงินเดือนแล้วพี่น้องโอ้ยจะเป็นเฒ่าอืมเฒ่าไว้เฒ่าว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออยังว่าสังขารคนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องบ่เที่ยงแท้ดอกพ่อแม่พี่น้องคะแต่ก่อนนี่เคย เคยเด็กน้อยเคยนู่นนี่นั่นเคยหนังตึงบ่เหี่ยวบ่ย่านโอ้ยตอนนี้แล้วบ่พี่น้อง สู่แรงโน้มถ่วงของโลกบ่ได้ดอกมีเงินปานใดก็เฒ่าสุดท้ายก็เฒ่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาก็บอกให้มันครบเวลาซื่อๆนี่แหละพี่น้องคะบอกให้ครบเวลาซื่อๆนะคะพี่น้องคะตอนนี้ก็สิครบเวลาแล้ว ก็สิครบเวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะสำหรับการรับชมรับฟังพี่น้องค่ะอย่าลืมพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้กดติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเอาครบเวลาแล้วพอดีเป๊ะพี่น้องค่ะแอร์ก็จะได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอร์ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ